หมอลำมาลีเดือด ไม่พอใจ ของขึ้นกลางไลฟ์สด ฉันไม่มีสิว ไหนล่ะสิว หน้าฉันไม่เคยมีสิว ที่มีจุดๆนั้น รอยเข็มที่ไปจิ้มหน้ามา โอเคไม่มีสิว และนางยังท้า ให้ซูมดูด้วย ที่นางโดนบูลลี่ว่าหน้าสิว นางท้าให้ซูมดูชัดๆเลยนะทุกคน นางบอกว่า นางไม่เคยเป็นสิวเลย ที่เห็นเป็นจุดๆนั่น นางไปจิ้มเข็มมา มองยังไงคะ ว่ามีสิว ตุ่มนั้น รอยเข็มจิ้มหน้าค่ะ คุณมาลี เขาจะพูดอะไร ปล่อยเขาค่ะ เฉยๆนิ่งๆ เชื่อว่า คนเรามันต้องมีคำพูด ไม่ต้องไปยุ่งกับมันค่ะ หน้าอย่างฉัน มันสวยกว่ามาลีอยู่แล้ว ถ้าไม่ชอบ ก็ไม่ต้องมาดุฉันนะคะ ฉันพูดตามความเป็นจริง เอาสมองส่วนไหนมาคิด ว่าฉันจะไปอิจฉามาลี ตลกมากเลยนะคะ FC ฝั่งนั้นชอบคิดว่าเขาอิจฉา ทั้งที่เขาไม่ชอบ ก็คือไม่ชอบ พวกบ้า มันก็เป็นแบบนี้แหละ จะมีสิวหรือไม่มี ถ้ามันมีก็ต้องยอมรับสิคะ เคยไปฉีดมาเหมือนกัน ไขมันที่หน้า แต่มันก็ไม่มีรอยเข็มเยอะขนาดนี้ เหมือนแค่ยอมรับว่าเป็นสิว มันน่าอายตรงไหน งง แท้ก็แค่สิว มันเรื่องเล็กๆ คนมันรับไม่ได้ แม้กระทั่งหน้าตาของตัวเอง น่ารับอะไรได้บ้าง ขนาดทำผิดยังไม่รับเลย แล้ว FC ก็เดือดแทน หาว่าอิจฉา ไม่มีเงินไปทำสวยอย่างเขา คนอื่นเขาก็เคยทำ ทางนั้นแหละจ้า เขาถึงรู้ว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็ยอม อวยกันอยู่นั่น ตาเท่าเมล็ดเล็บแมว มองไม่ออกว่าตัวเองมีสิว ยอมรับมันจะตายหรือไง แล้วไอ้ตุ่มที่ผุดขึ้นมาเต็มหน้า มันเรียกตุ่มหนองเหรอคะ ที่เป็นผดเล็กๆ เอ็นดูตาหอยแครงของนางนะ ไม่สนไม่แคร์ เลือกความสุข แต่ใส่ใจทุกคำพูดรอบข้าง แล้วจะไม่สนคำพูดคน แต่ทุกครั้งที่คนบอกว่าแก่ ว่าเฒ่า นางจะเครียดมาก จนออกอาการ สวยจริงของจริง มันจริง จะหวั่นไหวไปไหนซะ เราสวยไม่มีที่ติสักนิด หน้าตาก็โอเค แต่แค่เป็นคนรักสกปรก ถ้าเราเป็นมาลี เราจะตอบว่า ช่วงนี้พักผ่อนน้อย กินอาหารรสจัด หน้าก็จะโทรมและมีสิวเป็นปกติ ขอบคุณทุกเพจต่างๆ ที่ลงหรือเอาข้อมูลไปลง หรือมาตำหนิ และอีกอย่างมาลีก็ยอมรับว่า หนูสวยไม่สวย แต่หนูจะเอาคำติชมมาปรับปรุง หวังว่าพี่ๆเพจต่างๆ จะยอมเปิดใจกลับมารักหนูเหมือนเดิม ถ้ามันพูดแบบนี้ซะ ก็ไม่มีใครแซะมันหรอก แต่มันยังมั่นหน้าว่าตัวเองสวยอยู่ได้ ก็คนมันไม่มีสมอง ความคิดน้อยนิด อยากเอาชนะทุกอย่าง เป็นเรื่องที่ไร้สาเหตุที่สุด ยอมรับความจริงไม่ได้ ตำรวจเขาไม่จับหรอก ยอมรับความจริงมาเถอะ บ้านนี้ไม่ยอมรับความจริงทั้งบ้าน เป็นไปได้ยังไงเนาะ แค่เรื่องสิวเล็กๆน้อยๆเท่าจิ๋มมด ยังปากแข็งไม่ยอมรับ แล้วเรื่องอื่นคิดเอาเองนะคะ ตอนไลฟ์ก็ใช้แอป จะเอาหน้าใสขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะหญิง แต่จะถามหาสิวมันก็ต้องมีอยู่แล้ว ที่เขาบอกเขาเห็นหน้าสดเธอ จุดด่างดำมันเยอะ เขาก็แค่เตือนว่ามันสิวเยอะ ก่อนนอนให้ล้างหน้าล้างเครื่องสำอางออกให้หมด รอยเข็มจิ้ม เขาก็ดูออก มันไม่เป็นนานหรอกจ้า จากใจคนอยู่เกาหลีที่เคยไปฉีดหน้ามาเหมือนกัน มันไม่นานขนาดนี้ ถ้าเราเป็นมาลี เราจะเลือกเงียบและไม่ตอบโต้ และให้ทุกอย่างมันดำเนินต่อไป ทุกอย่างมันก็เห็นออกจากสีหน้าคำพูดของมาลีทางนั้น มาลีเป็นคนที่ต้องลบปมด้อยตัวเอง เพราะเธอไม่มั่นใจในตัวเอง เวลาที่ใครทักอะไร เธอจะเก็บไปคิด แต่ก็พูดออกสื่อว่าตัวเองไม่ได้คิดอะไร แต่ที่จริงนางคิด ไม่งั้นนางคงไม่ไปฉีดหน้าที่เกาหลีหรอก พอคนบอกว่านางเหี่ยวนางแก่ นางก็รีบวิ่งแจ้นไปฉีดหน้าที่เกาหลี จะใช้ชีวิตจริงเป็นกี่โมง อยากถามจริงๆเลย ไม่เหนื่อยหรอ แต่ก็น่าจะไม่เหนื่อยหรอก ขยันแอปขนาดนั้น คนลาวมันก็แปลกนะ แค่คนเขาทักว่าเป็นสิวแค่นี้ ก็รับไม่ได้ ไม่ยอมรับความจริง ก็หน้ามันเป็นสิว มันก็เป็นสิวนั่นแหละ กี่วันตานางจะหายบวม หรือมันปกติดีแล้ว ก็น่าจะปกติแล้วมันก็จะเป็นเดือนแล้วเนาะ หรือยังไง มาใส่ใจหน่อย ฉันปวดหัวกับข่าวมาลี ฉันไม่ชอบนาง ยิ่งฉันบอกเท่าไหร่ มันก็ยิ่งขึ้นมา เอะอะก็จะฟ้องติ่งชั้นจีแบบนี้ตลอดเลยนะ รอยเข็มวันสองวันก็หายแล้วค่ะ ถ้าเกิดตุ่มจากรอยเข็ม ก็คือการไม่ทำความสะอาดหน้า ปล่อยหน้าไว้สกปรก เกิดการติดเชื้อ ไม่ดูแล มันก็จะออกมาเป็นดำๆ เปื่อยๆ ถามจริง ทางรับความจริงไม่ได้เหรอคะ คงคิดว่าตัวเองเลิศเลอ ไม่มีที่ติเลยสินะ เอาตรงๆ รอยเข็มมันเป็นแผล เป็นแผลเป็นที่ทิ้งรอยด้วย ฉันพูดที่ฝังเข็มเพื่อปรับสมดุลในร่างกาย ฝังอาทิตย์ละ 3 วัน วันละ 20-25 เข็ม นานครั้งละครึ่งชั่วโมง ค่อยถอดเข็ม หาร่องรอยแทบไม่เจอ อย่ามาปฏิเสธว่าหน้าตัวเองใส และรอยดำๆเกิดจากรอยเข็มที่ไปฉีดไขมันมา มันเชื่อไม่ได้ แต่ละอย่างที่พูดออกมา อุตส่าห์บินไปทำหน้าถึงเกาหลี แต่ทำไมไม่เปลี่ยนนิสัยตัวเองด้วยคะ ให้มันเป็นคนกล้ายอมรับความจริงบ้าง สวยค่ะสวย สวยจริงๆ ต่อไปคงจะพูดไม่ได้สินะว่านางไม่สวย เดี๋ยวนางก็จะฟ้อง กูตั้งคอนเทนต์ ชมมันว่าสวยใช่ไหม ไม่งั้น กูโดนฟ้องแน่ เซียม ฉันไม่ดูมันเลย เพจไหนคลิปวิดีโอ หน้ามัน ฉันบล็อกทิ้งหมด เอาวิดีโอลงเซ็นเซอร์หน้าหน่อย กินข้าวไม่ลง ไม่อยากเห็นหน้าจริงๆนะคนประเภทนี้ คนที่อยู่ในจุดที่ใครเตือนอะไรก็ไม่ฟัง จะพูดให้น่ารักหน่อยก็ได้ ถ้านางพูดมันก็ดูดี ก็มีสิวบ้าง คนเราก็มีสิวเป็นธรรมดา ถึงจะหน้าดีแค่ไหน ถ้าพูดให้ดูถ่อมตัวนิดหน่อย มันก็น่ารักขึ้น แต่ความมั่นของนาง มันทำร้ายนาง เหมาะสมแล้วที่คนเขาสาปทั้งประเทศ ก็เพราะปากเป็นแบบนี้